มาจ้าพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
ยืนคนเดียว
ยืนหนึ่ง
ยืนทุกวัน ยืนหนึ่งนะหนึ่งมาแรง มาแรงกับมาแซงข้างหลัง
คุณมีความรู้สึกยังไงครับกับผลงานเพลงใหม่ของบอสโจครับ
มาแรงค่ะ มาแรงแต่ไม่แซงทาง
อ่า
ของแท้นั่นแหละ
แต่ตบมือชนกัน
หนูต้องแรงกว่า
เอา ต้องมา มาแล้วมาแล้ว เป็นหนัง ป้ามาไล่ลาไหนก็โจตินั่นที่ข้างหลังน่ะ
จะได้กินคนนั้นเอง
ปีหนึ่งมาแรง5 วิจากอุ๋งอิ๋ง เรียกคักว่าเอา
เสียรถเอาไปลงมา
ติดหนึ่งมาแรง5 วิจาก
ได้หลายแถมไป
เอาขึ้นได้หลายแท้
หลายว่าลวก
ป้า
ของแท้เนาะของแท้เนาะ
เอานะครับพี่น้องผู้ใดยิ่งกีครับครับอะไรอุ๋งอิ๋งครับ
พ่อโจได้หลายแห้งกินทับแน่
ไปโต๊ะแถลงข่าวเพื่อนพี่น้อง อะไรจากน้อง พ่อโจนะคะติดหนึ่งมาแรง5 วิ
ทำไมยังเหลี่ยมย่ำย่ำเต็มดินยังไม่ได้มาบ้านเขาตอกแตกน้ำมูนี่
เอา
เอาตอกแตกที่ใช้มันจะไปเรียมอยู่หัน
เอาจนแล้วมันเหลี่ยมหลายหมดเนาะ
เอามาคือไฟหล่อแม่งดา
อีหลีกแกพวกอื่นแนวทวงกูเนาะ
คือเจ้าทวงผู้นั้นผู้นี้ล่ะ
เพราะว่ามันไฟอยู่น้ำงานแต่
ผมมาเจ้าของกินความเงย
เพราะว่าเจ้าของเอาไว้คักไป
มันเป็นซ่าเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คันว่าแม่นอันเป็นเซี่ยวขายผมสั่งผ่าสุด
เออแม่นแม่นนี่นี่นี่
เอออันทั้งวีกระทวงกันนะทั้งวีเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะอันหลบทางหลีกทางแล้วเนี่ยค่ะหลีกทางแล้วเนี่ยหลีกทางแล้วเนี่ยหลีกทางสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหลีกทางเนี่ยค่ะหลีกทางเนี่ยโอ้ย
โอ้ยอะไรกันมีแต่แบบลำไยเหรอ
มาแรงอยู่มาแรงอยู่ มาแรงแต่มาแซงทางอยู่ดอก
เออ
พ่อก็ยอมอยู่ เออก็ยอมอยู่
ยอมพี่น้อง
เอาคือว่าทั่วโลกก่อน ทั่วโลกเรียงใดลูก โลกเรียงใด สัมภาษณ์มา
มาเดี๋ยวพ่อมาบาดไรคนที่นคร
อ๋อ
เจ้า
เปิดไว้มาเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ถึงว่าจะได้กับพี่แองจี้ไม่ถึงว่าได้ก่อนเอฟซีว่าได้ก่อน
อันเขาว่าให้คอนเทนต์เขาว่านางให้คอนเทนต์ซื้อเพิ่นว่า
เดี๋ยวคอนเทนต์ซื้อ เลี้ยงหาวี
กะหลายอย่างอยู่ แต่กะขี้ข้านอ่ะ
โอ้ยบ่ต้องมาใส่ใจดอก
ลานั้น นะกันแต่โอ้ยนะ
อ๋อ
เหมือนคนเหมือนความเบา
ไม่เป็นไรเป็นคอนเทนต์ซื้อเลี้ยงอันหาวิไอพ่อกันหาวิเรียกว่าหนูว่าให้ขึ้นนี่ยังงั้นบอก
เนี่ยนี่ล่ะบอกแล้วพ่ออยู่นี่ล่ะลายยอพ่อเนี่ย
อ๋อ ครับ บ่เป็นหยังดอกครับพี่น้องครับเพื่อความบันเทิง
หยอกกันพี่น้อง
แมนครับแมนครับแมนครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ หลังบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงขณะนี้เวลา 5:40 นะครับ 5:40 5:40 นะครับ ตอนนี้ผลงานเพลง ยืนหนึ่งแมนเขายืนมองแมนไอ้907,000นะครับหน้าบ้านครับ
โอ้
เดี๋ยวไปหาเงี้ยไข่มดแดงครับสันติเฮ็ดคักปานนี่
หลังบ้าน1 ล้านแล้วครับหลังบ้าน
เย้
ล้านแตกแล้วครับพี่น้อง
ล้านแตกล้านแตก
แม่ครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่แม่ FC ทุกคนแหละครับที่นะครับให้บักหลามอดเมื่อนี้เนาะ
โอ้
โอ้ย
ดีใจไร
เออสะออนบักละ
ถ้ากันกับลูกลาคือเพิ่นว่าลาเพิ่น
บอดกระได
คือเพิ่นว่าลา
เออ
เพิ่นพาพ่อมานะเพิ่นว่าพ่อพาเพิ่นมาเด้เพิ่นก็ต้องพาพ่อสู้ไปเด้
อยู่นี่ว่าเพิ่นที่มาคิดตังค์ได้ขั้นว่า2 ล้านวิว
หนึ่งวัน
1 วัน
1 วัน2 ล้านวิวให้ไลฟ์ฟรี
อยู่นี่จะไม่คิดตังค์เลย
โอ้แม่แม่
เอาพี่น้องไปเบิ่งต่อครับเพื่อนฮักนางเอกหน่อยกับยืนหนึ่งเป็นเขา
เป็นเพื่อนลานะเขาพูดอะไรพี่ สองมือไปเลยไปเลย
จะสั่ง
ตอนนี้จังวิวแล้วตอนนี้
สิหาล้านแล้วไม่ลาก็สิหาล้านแล้ว
นะครับบ้านฮักผู้หญิงพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนล่ะนะครับบ้านอยู่ช่วยกันถึง บ้านฮักถึงถึงสองเพลงฟังกันไปฟังกันมา
ใจโอ้ย สร้างว่าเนาะเอ้ย สร้างว่าเนาะ
มันกินหัวพอดีนะ เอาไหม
ให้ลูกมาแรงนะเรากินมาแรง
ต้องอยู่ที่ตัวเล็กสองอย่างเนาะ
ยอดมากเป็นตามแผนมาก
ขาบอดได้น่ะก็ยังยางขาเป๋อยู่
เกือบสุดขีด ศรีสะเกษเพชรบ้าน โอ้ยดีๆเด้ออ้ายดีๆเด้อดีๆเด้อ มีแต่เขาว่ามวน
เวลาหลายได้มือนี่ออกมาไว้เด้
แต่งหน้าเสร็จไว
แต่งหน้าเต็มไว้
เป้าหยูเป้าแล้ว
ปกติแต่งหน้าบ่โดนเลยอะเถียงกัน เถียงกัน
ปกติเนี่ย
แต่งหน้านะบ่โดน
ปกติไม่ได้แต่งหน้าโดนได้พ่อ
แต่งหน้าบ่โดนก็จะเถียงกันก่อนมื้อนี้เฮ็ดผมทรงหยัง เรื่องนี้ก็ว่าเครื่องชั่วโมงละไปเถียงกันสรุปชุดนี้
<laughs>
ก็บอกแล้ว
ไม่
อย่าไปเชื่อว่าคันข่อยหอบชุดหยังลงมาอย่าไปเชื่อ
ไม่ ถ้าสมมติว่า เอาชุดนี้แต่ไม่ได้เป็นความจริง
นั่นอ๋อเอามาทดลองเฉย
แมน
มันหลอกเขามาหลอก
ๆลองจากรถตู้ยัง ผู้ใดเป็นคนนแบกแกแกแกลงมา
ไซสิบอกว่าสุดนี้ก่อนเด้อวันโมเมน ดีๆนะ
อย่าจับเลยอย่าจับ
อย่าจับเด้
จะจับมันโยกเยกเลยนะพวกนี้ ไปแล้วอีเหลียงหน่อย
เป็นคือจังสายแน่น
เสียงคอยไปแล้ว เขาบอกให้ฟังในดราม่าอีหยังคอยบ่รู้
โอ้ยเข้าไว้ล่ะถ้าพอประเทศคอนเทนต์อย่างสักอย่างนี่ล่ะหลายอย่างอยู่ อันเฮากับอีขานอ่าน
เป็นฟิลตังแง่เป็นฟิลแบบ
เออ
นี่ล่ะเนาะเห็นเราบ่ปากเราบ่บอกฮอดยาม
เมนอัน
เราบอกแววตาเราก็ซอเลยเด้ว่าเราบอบช้ำว่าเขารู้สึก
แมนอันนี้ก็เลยตอบกลับไปเลยว่าอย่าสิไปสนใจเข้าเจ้าพาเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆเสียนะ
เออคือมันก็เป็นคอนเทนต์
ผ่าน คนเฮามันใหญ่ละแหมสิเฮ็ดอีหยังมากมายเขาเฮ็ดคอนถอกคอนเทนต์ก็ขึ้นไป
คอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์ก็ดูเพื่อความบันเทิง
ใช่คือเราทำเพื่อความบันเทิง
ทำไมต้องมาตั้งคำถามทำไมต้องมาตั้งแง่ทำไมต้องมามีประเด็น
แม น
จับประเด็นก็จับประเด็นที่มันเป็นสุนทรียะไปสิทำไมต้องมาจับประเด็นที่มัน
ใช่ใช่
ต้องมาสร้างความบอบช้ำให้กับตัวศิลปินหรือว่าบุคคล เนี่ยแหละพี่น้องฝากไปถึงทั้งผู้ชมทั้งตัวยูทูบเบอร์
มันบ่แม่น
ทุกๆคนนั่นแหละทั้งการตั้งข้อคอนเทนต์เนาะบางคนก็
แม่น
ตั้งหัวข้อคอนเทนต์หาทัวร์มาลงหมู่อันนี้คือบางคนก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ทัวร์มาลงแต่
ใช่
เราก็ตั้งคอนเทนต์เพียงแค่ เขาอยากดึงดูด
ดูเพื่อความบันเทิง
ดึงดูดคนเข้ามาดูเฉยๆพอกดเข้ามาดูจริงๆมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ใช่
กดเข้ามาดูมันอาจจะเป็นแบบเอ้าตั้งเขามาแบบตกใจแต่พอเขามาเบิ่งอาจได้หัว
เมจ้ะ
ในหัวแทนที่จะได้ซีเรียสจังซี่แหมพี่น้อง
เมจ้ะ
นี่ล่ะ ฝาก
อ่ะโอเคค่ะพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้กะพอสวัสดีก่อนค่ะ
เอาไปสนิทก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า
พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ